สาม ประเภทของงานแอนิเมชันที่เราควรรู้ การสร้างงานแอนิเมชันแบบดั้งเดิม Traditional Animation หรือ Drawn Animation เป็นกระบวนการที่ใช้สำหรับการสร้างภาพเคลื่อนไหวภาพยนตร์มากที่สุด เป็นการสร้างชิ้นงานแอนิเมชันด้วยภาพวาด ซึ่งจะมีการวาดภาพลงบนกระดาษก่อน เพื่อสร้างภาพลวงตาของการเคลื่อนไหว แต่ละรูปภาพจะแตกต่างกันเล็กน้อย หลายพันภาพ และฉายภาพเหล่านั้นผ่านกล้องบันทึกภาพ หรือกล้องวิดีโอ การทำแอนิเมชันประเภทนี้ต้องอาศัยความสามารถทางศิลปะในการวาดภาพอย่างมาก จึงทำให้ต้องใช้เวลาในการผลิตนาน และต้นทุนในการผลิตจึงสูงตามไปด้วย การสร้างแอนิเมชันแบบ Stop Motion หรือเรียกว่า Model Animation เป็นการสร้างหุ่นจำลองขึ้นมา หรือใช้สิ่งของประกอบฉาก แล้วค่อยๆนำมาขยับ พร้อมกับถ่ายภาพนั้นทีละภาพ แอนิเมชันประเภทนี้ต้องอาศัยเวลา ความอดทน และความสามารถอย่างมาก และยังต้องใช้ทักษะทางศิลปะการปั้น และการถ่ายภาพ เพราะหุ่นจำลองหรือสิ่งของประกอบฉากนั้น หลายๆ สิ่งมีการขยับหรือเคลื่อนไหวไปพร้อมๆกันในหนึ่งภาพ ดังนั้นหากต้องการการแสดงที่สมจริง จำเป็นจะต้องอาศัยความละเอียดในการกำหนดการเคลื่อนไหว เพื่อที่จะสร้างภาพลวงตาของการเคลื่อนไหวในแต่ละภาพค่ะ การสร้างแอนิเมชันด้วยคอมพิวเตอร์ Computer Animation เป็นกระบวนการสร้างภาพเคลื่อนไหว โดยใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ ด้วยความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ในปัจจุบัน จึงมีโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่ช่วยในการทำแอนิเมชันให้ง่ายยิ่งขึ้น ทำให้ประหยัดเวลาและต้นทุนเป็นอย่างมาก โปรแกรมที่นิยมใช้ในการผลิตงานแอนิเมชัน เช่น โปรแกรม Maya Lightwave Moho Anime Studio Adobe After Effects ทรี ดี Studio Max และอื่นๆอีกมากมาย